รถ Nissan Navara ปี 2005 ถึง 2012 ก็สามารถใส่จอแอนดรอยด์ตรงรุ่นรถได้นะคะ ในชุดตรงรุ่นก็จะมีจอแอนดรอยด์ขนาดหน้าจอแสดงผล 9 นิ้วพร้อมด้วยชุดหน้ากากชิ้นใหญ่สีดำแบบนี้และปลั๊กตรงรุ่นรถค่ะ ติดตั้งแทนที่บริเวณหน้ากากและวิทยุเดิมนะคะ ปุ่มปรับแอร์ช่องแอร์แล้วก็ปุ่มไฟฉุกเฉินเนี่ยอยู่ที่บริเวณเดิมค่ะ ซึ่งจอ Android เนี่ยเขาก็มีหลายรุ่นหลายสเปคให้เลือกนะคะ โดยทุกรุ่นสามารถเล่น USB ดูหนังฟังเพลง ฟังวิทยุ FM และบลูทูธกับโทรศัพท์มือถือ เพื่อฟังเพลงหรือคุยโทรศัพท์ได้ค่ะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจาก Play Store มาเล่นที่จอได้ด้วยนะคะ อยากได้แอปอะไรเนี่ยเราก็เลือกดาวน์โหลดได้เองจาก Play Store ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอปดูซีรีส์ทีวีออนไลน์แอปแดงเอาไว้ดูหนังฟังเพลง
สระบุรี
หรือว่าแอปแผนที่ Google Map เอาไว้นำทางเวลาขับรถแบบนี้นะคะ ในการค้นหาจุดหมายปลายทางเราจะกดพิมพ์เพื่อค้นหา หรือว่าจะกดที่รูปไมค์เพื่อสั่งงานด้วยเสียงแบบเมื่อกี้ก็ได้ค่ะ แล้วเราก็สามารถใช้งาน 2 แอปไปพร้อม ๆ กันได้ด้วยนะคะ โดยการแบ่งหน้าจอเป็น
มุ่งหน้าทางตะวันออก
2 ฝั่งแบบนี้เราก็สามารถใช้งาน 2 แอปพร้อมกันได้แล้วค่ะ นอกจากนี้จอ Android เขาก็มี Equalizer ให้เราปรับเบสกลางแหลมได้ตามใจด้วยนะคะ และถ้าอยากติดตั้งอุปกรณ์เสริมเช่น Sub Box Preamp Power Amp กล้องบันทึกเหตุการณ์กล้องมองถอยหลัง ก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้ค่ะ และอย่างที่บอกไปว่าจอเขามีให้เลือกหลายรุ่นหลายสเปคนะคะ บางรุ่นเนี่ยก็สามารถติดตั้งกล้องรอบคันเพิ่มได้ด้วยนะคะ ถ้าสนใจสามารถสอบถามได้เลยค่ะ